สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้คือ การที่เราปล่อยให้ร่างกายของเราอยู่ในท่าที่ไม่ดีนั้น มันทำให้เกิดอาการปวดหลังได้จริงหรือ ท่านผู้ชมครับ ในชีวิตประจำวันของคนเรานั้น มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ ที่สามารถทำให้เกิดมีอาการปวดหลังได้ เป็นต้นว่าการยืนเดินนั่งนอน ก้มยกของ ในกิจกรรมต่างๆดังกล่าว ปรากฏว่ามีบางคนนะครับ มีพฤติกรรมที่ไม่ดีจนปล่อยให้เป็นนิสัย แล้วก็นำไปสู่การเกิดอาการปวดหลังขึ้นได้ พฤติกรรมที่ไม่ดี จนก่อให้เกิดอาการปวดหลังที่เราพบเป็นประจำ ก็คือ กรณีแรก เกิดจากการทำงานใน office หรือยืนปล่อยให้หลังงอเป็นประจำ ประการที่สองการเดินหลังค่อม ศีรษะอยู่หน้าลำตัว ประการที่สาม การเล่นมือถือ หรือการอ่านหนังสือด้วยการนอนคว่ำบนหน้าท้อง ประการที่สี่ การยืนด้วยการปล่อยให้น้ำหนักอยู่บนขาเดียว ประการที่ห้า การยกของผิดวิธี เช่นก้มตัวให้บั้นเอวงอแล้วยกของ พฤติกรรมต่างๆตามที่กล่าวนะ มันสามารถทำให้เกิดอาการปวดหลังได้แต่ไม่ใช่ปวดทันทีนะครับ มันจะเกิดขึ้นภายหลังจากที่เราปล่อยให้มีพฤติกรรมดังกล่าวติดต่อกันเป็นเวลานานๆ คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า มันทำให้เกิดอาการปวดได้อย่างไร เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในช่วงที่สองนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ